Pulling me into the light.
โอเคครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Raycity Serve Rebirth นะครับ โอเคครับผมวันนี้ครับผมก็ตามสัญญานะผมก็จากคลิปที่แล้วก็เป็น ที่เราบิงท่อนะครับท่อแรนะครับ15ใบนะครับวันนี้เราก็มา บิงท่อแร12ครับ12ใบพอวันนี้12ครับ ก็ มาดูกันว่าเราจะเจ๊งหรือไม่หรือว่าผม ก็เดี๋ยวเราดูเลยว่า เราท่อ unique จะมากี่อันนะครับแล้วเราจะมีโอกาสได้ top หรือเปล่านะ ก็ถ้าใครยังไม่ดูคลิปนะครับคลิปที่ผมบิงอันนี้นะครับ15ใบนั้นเดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปตัว i ไว้นะครับมุมขวานะครับมุมขวาตรงนี้นะ เดี๋ยวให้มุมขวานะครับผมก็ จิ้มไปดูได้นะครับผมก็โอเควันนี้เราก็มา ทั้งหมด12ใบนะครับผมเรามาดูใบแรกว่าเขาใช้อะไรบ้างนะ โอเคนะครับผม ราคาใบละ 18,000 นะครับผมแล้วก็ท่อนะครับ ท่ออยู่ที่นี่นะ ท่อ130,000นะครับผม130,000นะ ก็เนี่ยทั้งหมดนี่ก็เป็น M อยู่นะนี่ก็ประมาณ M5 แล้วกันอ่ะตีไปนะครับ M5 นะอัญมณียังไม่รวมนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาซื้อ เพชรน้ำเงินนะครับผมเพชรน้ำเงินนะ เรามาดูกล่องก่อนนะเพชรน้ำเงินราคาเท่าไหร่นะครับราคา 17,000นะครับผม 17,000นะ ถ้าเราอยากดูถูกกว่าแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับเผื่อราคาเป็นหมื่นก็มีนะ นี่ครับ12,000ครับ12,000โอเคนะครับดึงมาครับ1อันนะครับ12,000กับ 17,000เห็นไหมเห็นไหม14,000เห็นไหมถูกกว่านะ โอเคเนาะ ตามนี้นะครับเผื่อได้ถูกนะ โอเคก็ใช้อย่างละ1นะครับผมไปแล้วใบแรกครับ เดี๋ยวใบแรกมาดูกันว่าจะมาหรือเปล่านะ ก็ขอให้มาแล้วกัน ขอให้มาขอให้โดน ขอแบบ top เลยอะโบ๊ะอย่างเงี้ย top หน่อยนะจ๊ะไป ไป เฮ้ยมันไม่บีสักทีอะเอ้ย อ๋อ2แถวนะครับผม ใช้2แถวนะครับโอ้โหตกนี่ก็บิง ตกนี่ไม่บิงว่ะโอ้โหตกนี่นะจะบอกอ่ะ บาปเหลือเกินตกไหนก็บิง ตกนี่บิงตกนี่บิงตกนี่ไม่บิงตกนี่บิงโอ้โหถ้าตกนี่โคตรบาป มา ฮึบ แตกไป1ครับ ต่อไปครับใบที่2ไม่เป็นไรครับเรามี12ใบขอสัก6ใบก็พอแล้ว6ใบคือ สุดยอดโอ้โหติดสักใบ2ใบได้ไหมเนี่ย มาดูกันว่าเราจะติดท่อ unique กี่ชิ้นนะครับผม แลไป unique นะ มาดูกันครับผม ขอให้มาขอให้โดนขอให้โดนขอให้โดนเถอะ จังหวะนี้บิงไวพึบมาแล้วหนึ่งครับ โอ้โห สวดยอด ไปที่3ไป ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมได้นะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมากี่ใบนะครับผม เฮ้ยได้อยู่นะถ้าท็อปมานี่สุดยอดเลยนะเป็น 10M นะลงทุนประมาณ 2M นะ เนี่ยผมลงทุนประมาณ 2M นะครับเนี่ยหมดเนี่ย ก็ประมาณ 2M ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมาหรือเปล่า ถ้าคลิปนี้คุ้มนะ EP 2ต้องมาบอกเลย ลงไหนก็บิงอ่ะมา ปึ๊บแตกไป2ครับโอ้โห ยากอยู่นะอย่างเงี้ยยากอยู่นะ ยากอยู่นะบอกเลยยากอยู่นะ เราใช้เพลินเนี่ยเพลินเราเยอะนะ เพลินน่าจะถูกกว่าเพชรน้ำเงินนะครับก็ใช้ของถูกกว่าก็ได้นะ ก็เสียงลูกผมกำลังดิ้นเลยนะวันนี้ก็วันที่22นะครับผมอัดที่22น่าจะได้ลงอีกที24ครับ อัด22ลง24อยู่แหละ ไป ไม่มาวะ บิงสวยงาม ติดไปเพื่อนติดไปฮัลโหล ปึ๊บ แตก3ว่ะอะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ยแตกเยอะจังเลย ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆแล้วเราเรื่อยๆนะเราไม่ต้องรีบนะครับ ของดีมันต้องรีบนะต้องใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆใจร่มๆครับใจร่มๆแต่ตอนนี้เริ่มไม่ร่มแล้วไม่บิงให้เลยว่ะเฮ้ย บิงดิรออะไรอ่ะพี่เนี่ยโลนี่เนี่ย ฮึบแตกสี่ครับโอ้โหเละเละเละเทะตุ้มเป๊ะเลยว่ะ เละเทะตุ้มเป๊ะเลยอย่างเงี้ยเละเทะตุ้มเป๊ะเลยว่ะ หมดตูดอย่างเงี้ยหมดตูดอ่ะ เอาวะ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  ขอให้มาขอให้มา จะมาสักกี่ใบมาอันเดียวเองเหรอเพื่อน12ใบอ่ะ เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า มาแล้วติดแล้ววิ่ง บึ๊บ กระจายไป5อันแล้วนะครับผม โอเคขออนุญาตไปซื้อไพลินนะครับไพลินน่าจะ7,000นะครับ ซื้อสัก4อันพอนะ มาดูกันครับว่า เราจะเป็นยังไงครับถ้าติดบันเดียวนี่ เจ๊งผมบอกเลยถ้าไม่ถึง 2M ก็เจ๊งอะ งานงอกงานหยาบขึ้นมาแล้ว12ใบวิ่งมาต้องนานกว่าจะวิ่งได้นะตอนแรกไม่มีขายนะใบบิงอะ ผมวิ่งแจวู เองไงนะ โคตรตึงอะ มาเพื่อนวิ่งทักทีเหอะอย่าใช้งบเยอะเลย ต้องวนนะ แตก โอ้โหแตกยิบยับเลยว่ะ อะไรครับเนี่ย ถือว่าเจ๊งนะอย่างเงี้ยถ้าเจ๊งเจ๊งนะ เจ๊งหนักด้วยครับจังหวะนี้เจ๊งหนักด้วยครับ ไม่ให้พักเลยอ่ะได้อันเดียวเองว่ะ12ใบ โอ้โห12ใบได้อันเดียวเองว่ะเย้เค 15,000นะเราไปซื้อกล่องดีกว่ากล่องน่าจะถูกกว่าละ เพชรน้ำเงินนะนี่กล่อง โอเคแต่ว่ายาวๆครับยาวๆเรื่อยๆครับผม แตกไปสวยเห็นแล้ว แตกดีมากเลยว่ะ แตกมันเลยว่ะ โอ้เสียงลูกนะครับเสียงลูกนะ ก็ อยากให้คุ้มไงไม่ใช่หรอกก็ลองบิงดูนะ หลายๆคนเขาก็จำกันนะ แต่อยากให้ทอดท็อปมาสักอันนะเฮ้ยขอหน่อยดิ ให้ผมได้ไหมนะเพื่อน กดไปเลยหึงแตกนะครับ ไม่ต้องลุ้นครับแตกครับเมื่อกี้เนี้ยขึ้นมาแล้วนั่นเนี่ย โห12อันแตกแตกหมด โอ้โหแย่ว่ะอย่างนี้แย่ว่ะทุกคนทำอะไรไม่ได้ละ ขอกำลังใจนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ โอเคเนาะ โอ้โหจุกว่ะอย่างนี้จุกว่ะ อีก2ใบสุดท้ายแล้วทุกคนเนี่ย2ใบสุดท้ายแล้วจะหมดแล้วนะ กดรับไปเลยติดไหม เฮ้ยติดว่ะนี่ติดว่ะเฮ้ยติด2อันแล้วเอาเรื่อง โอ้โห12ติด2กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยเฮ้ย12ติด2กี่เปอร์เซ็นต์วะทุกคน เศร้าใจเลยว่ะอย่างเงี้ยบิงเงี้ย แต่ขอมา top มา top top มาเพื่อน top top มา มาครับไปเรื่อยๆครับตอนนี้อีก2อัน บิง มา โอ้โหแตกครับไปสุดท้ายนะขอหน่อยเหอะ ขอหน่อยเหอะ ขอหน่อยได้ไหม ไอ้ที่แตกๆก็อย่าไปทิ้งนะครับผมไอ้ที่แตกๆอย่าไปทิ้งได้นะมันก็เอาไปทำต่อได้นะ เอาไปทำต่อได้นะครับผมเดี๋ยวผมไปบิงให้ดูนะครับ ที่แตกๆนะถ้าเราได้400สีเขียวมานี่คุ้มนะครับ400สีเขียวมานี่คุ้มนะครับผมบอกเลย ราคานี่หลัก500,000บวกแน่นอน มาสุดท้ายก็ ปุ๊บเรียบร้อยติด3อันครับโอเคถือว่าโอเค ถือว่าโอเคครับถือว่าโอเค ถือว่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปซื้อใบ ที่ตีกล่องก่อนนะเผื่อได้คุ้มๆมานะ เราแตกไป5อันซื้อไปสัก5นะครับ5ใบนะ นี่นะอยู่ที่เกมนะครับแล้วเราขึ้นมาล่างสุดเลยครับแล้วก็อยู่แถวๆเนี้ยนี่นะ แล้ว25,000นะครับเราก็ซื้อไปเลย5ใบ มาดูกันว่าจะเจ๊งไหม มาดูกันครับมาดูกันครับมาดูกันครับมาแล้ววิ่งแล้วหนึ่ง ปึ๊บโอ้โหเงี้ยสวยครับเนี่ยจะ300ขึ้นนี่คือราคาเป็นแสนแน่นอนครับนี้โอเคครับ ถือว่าโอเคนะทุกคนนะเงี้ย มาแล้วครับทุกคนบิงละ สีเขียวโอ้โหสีแดงงี้ก็ เจ็บๆไปก็ขายไม่ได้ออกนะ สีแดงผมก็เก็บไว้วิ่งเองนะเพราะว่าขายไม่ได้นะครับราคาเป็นหมื่นเดียวเองครับ ถ้าสีเขียวเงี้ยราคาน่าจะหลักแสนอยู่เดี๋ยวผมให้ดูนะ350ก็แจ๋วดิ อย่างเงี้ยโอเคครับอย่างเงี้ยโอเคครับคุยกันได้ครับคุยกันได้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย350มา โอเคโอเคครับอย่างเงี้ยโอเคนะ บิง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 สวย บิงนะทุกคนขอสีเขียว400 250ครับโอเคครับผมไม่เป็นไรนะ เราก็ไม่ได้บิงไม่มีอะไรบิงมี2อันกดไปเลยไม่มีอะไรละ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะนี่นะได้มา5ใบ เดี๋ยวเรามาดูท่อกันนะลุ้นท่อกันนะครับออฟแรกนะครับปึ๊บ โอ้โห10 03 14อันที่2ปับ เฮ้ย มีราคาครับผม25 30 70โอ้โห สุดยอด มาดิอันที่3โบ๊ะ โอ้โห20 10 16นะ เฮ้ยนี่มีราคานะทุกคน25 30อ่ะ เดี๋ยวให้ดูราคาก่อนนะ เอาเรื่องเอาเรื่อง70ก่อนเลยดู70ก่อนเลย70โอ้โห ผมขาย 3M พอครับ กำไรครับ 1M ละกำไรละ เอาไปเลยครับ 3M พอหน้านี้นะ เนี่ยนะราคานะโอ้โหจ่ายมา เอาเรื่องนะทุกคนเอาเรื่องนะ เอาเรื่องเลยครับเอาเรื่องเลยอย่างเงี้ยเอาเรื่องเลยนะเจ๊ อุ้ยเอาเรื่องอยู่ว่ะเฮ้ย เป็นไปได้ โอเคครับเดี๋ยวเราขายไปเลยครับ 3M พอนะครับ ก็ใครที่เห็นคลิปนี้ก็ น่าจะออกมาแล้ว <laughs> อันนี้ก็น่าจะขายไม่ได้ละราคาน่าจะขายไม่ได้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวให้ดูราคาพวกนี้นะ อยู่ที่กดใช้นะครับผมนี่นะใบแรกนะครับ100เอาไม่ใช่300ก่อน300โป้ง นี่ครับ 240,000ครับผม บอกเลยราคานี้ราคาดีนะครับ 240,000นะครับ โอเคครับโอเค 240,000นะเราก็ขายไปเลยครับ โอเคนะครับต่อไปครับ350 330,000นะครับผมโอ้โหถือว่าสุดยอดนะ333นะครับถือว่าราคาดีเลยเห็นไหม ต่อไปสีแดงสีแดงน่าจะไม่มีราคาครับสีแดงก็100เนี่ยเก็บไว้ใช้เองก็ได้ครับเนี่ยเห็นไหม เก็บไว้ใช้เองครับแล้วก็มี250 250ก็30,000นะครับเก็บไว้ใช้เองได้ครับ แต่350นี่น่าจะขายได้ครับผมก็น่าจะแสนอยู่นะ นี่ครับ140,000นะพอมีราคาอยู่ครับพอมีราคาอยู่นะ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ในการบิงนะครับ บิงท่อนะครับบวก กด ที่แตกไปนะครับผมหินผุพังผมก็บิงได้เป็นพวกอันนี้มานะครับผมก็โอเคนะครับโอเคเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ